สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ ตอนนี้อยู่กับเกม Arknights นะครับ ในคลิปนี้ก็จะมารีวิวตัวละคร Matterhorn ครับ เป็น Defender ระดับ 4 ดาวนะครับ ตัวนี้จะมีจุดเด่นที่พลังป้องกันเวทสูงนะครับ มาดูกันที่พวก skill ติดตัวนิดหนึ่งนะครับ ก็จะเป็น Defender Block 3 นะครับ แล้วก็มีป้องกันเวทเพิ่มขึ้นมา 15 ก็คือเดิมจะมี 5 นะครับ เดิมจะมีอยู่ 5 เพิ่มอีก 15 ก็เป็น 20 นะครับ ซึ่งถือว่าเป็น ค่าที่สูงมากนะครับ ถ้าเกิดเทียบกับ Defender ตัวอื่นแล้ว ก็มาดูกันที่ skill ครับ skill เป็น skill ที่หลอด skill เด้งเอง แล้วก็เป็น skill กดใช้ทั้งคู่นะครับ skill 1ครับ เพิ่ม Max HP ขึ้น 40% แล้วก็เด้งเลือด ขึ้น 30 ต่อวินาทีนะครับ อันนี้ฮิวตัวเองเท่านั้นนะครับ ส่วน skill ที่ 2 ครับ จะเพิ่ม Max HP 40% เหมือนกันนะครับ เพิ่ม Defense ขึ้น 15% แล้วก็ป้องกันเวทเพิ่มขึ้นถึง 70% นะครับ ทั้ง 2 skill นี้ระยะเวลา skill 27 วิเท่ากัน skill แรกเนี่ยก็ อารมณ์เหมือน อาจจะไม่ต้องพึ่ง medic มากนักนะครับ แต่มันก็ใช้แต้มเยอะอยู่39 ก็ยังอาจจะต้อง medic ช่วยอยู่ แต่ว่า มันก็พลังป้องกันเวทก็ไม่ได้สูงขึ้นนะครับ ส่วน skill 2เนี่ยพลังป้องกันเวทสูงขึ้น อย่างแน่นอนนะครับ ขึ้นเยอะด้วย คือตัวนี้เนี่ยจะเป็น ตัวละครที่เอามาเพื่อ tank damage เวทนะครับ แต่ทีนี้มันก็จะก้ำกึ่งกึ่ง ที่จริงแล้วบางทีเอาพวก Defender ที่ heal ตัวเองได้แล้วก็ heal เพื่อนได้ด้วยเนี่ย อาจจะ ทำเหมือนกับใช้งานได้ดีกว่านะครับ เพราะว่า heal เพื่อนได้ด้วย แล้วก็พอจะตายก็ heal ตัวเองได้อะไรเงี้ย เพราะงั้นตัวนี้ก็อาจจะค่อนข้าง อยู่ใน tier ที่ต่ำนะครับ ก็เลยอาจจะไม่ต้องปั้นไปไกลนะฮะอันนี้ผมส่วนตัวเองผมก็ ปั้นมาเอาเพชรอย่างเดียวนะครับ ไม่ได้ปั้นไปใช้งานแบบในด่าน ต่างๆ แต่สำหรับคนที่ ถ้าเกิดขาด Defender รู้สึกว่าขาดจริงๆนะครับ ตัวนี้ก็ยังเอามาถูไถได้นะครับ ปั้นมาใช้งานได้ เพราะว่ามันก็ถึกระดับหนึ่งนะครับ ก็เป็น Defender เดี๋ยวไปเจอกันที่ Paradox Simulation นะ Paradox Simulation นะครับ ให้เลือกเป็น skill 2ครับ
場操作なのだ。
ให้ลง medic ก่อนเลยนะครับ
治療の準備だ。
ลงไปเลย2 ตัวนะ
治療が必要な人はいませんか？
วางยังไงก็ได้ เพราะเดี๋ยวไม่งั้น
動かないで。
sniper เราจะตาย ต่อมาเอา Matterhorn ลงเลนกลาง ทีนี้ก็ปล่อยไหลยาวๆ ไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นนะ
私がいる限り皆さんをひどい目には合わせません。動かないで。
เดี๋ยวรอ skill เต็มก็เตรียมตัวกด skill นะครับ เนี่ยจะมีเลนตรงนี้มานะครับ เตรียมกด skill ได้เลยนะครับ เต็มแล้วกดได้เลยเพราะว่า
この盾、いつでも行けます。
อ่อนมาเยอะมากนะ
覚悟が足りん。
絶対許しません。
ก็ Matterhorn จะโดนเล็งเพราะว่าเราลงตัวสุดท้ายนะครับ ตามที่รู้กันเนาะก็คือลงตัวสุดท้ายจะโดนเล็งนะครับ ซึ่งมันก็เป็น ด่านนี้มันตั้งใจให้เป็นอย่างนั้นอยู่แหละถ้าเกิดลงผิด
手加減はしませんよ。
เดี๋ยวเปลี่ยนดิกอาจจะตายได้เหมือนกัน ทีนี้ก็ยังไหลยาวๆนะครับ เดี๋ยวพอ skill เต็มนะครับ
お薬です。受け取ってください。
รอให้โดรนมันเกิด พร้อมกัน2เลนนะ ก็เปิด skill ได้เลย แต่ไม่ใช่ตอนนี้นะ เดี๋ยวมันเคลียร์ wave นี้ก่อนนะ
しっかりしろ。
ตรงนี้นะครับ พอเข้าระยะปุ๊บเปิดได้เลยนะ
この盾、因果応報だ。
เดี๋ยวมันจะมา4ตัว
お薬です。
เดี๋ยวทันอยู่แหละ
このテーザー銃の威力見せてやるのだ。
ก็เป็นอันจบนะครับ สำหรับ
痛くも痒くもない攻撃でしたね。
Paradox Simulation ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ลาไปเท่านี้ครับ สวัสดีทุกคนครับ